สวัสดีค่ะ วันนี้ อ่าพาผู้สูงอายุไป แถวราชบุรี ก็มีกันไปกันหลายคน
มันหายแล้วอ่ะ
ยาเป็นยาเรา
ยามันเป็น
ไป
เป็นร้อยยี่เปอร์เซ็นต์ผมว่าเป็นเป็นปอดเลย
ยาวเลยค่ะ
กว่าแล้วอ่ะ
ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย
ขายวันดี
ไม่ต้องเต็มจอหรอก
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครมาไม่มาจะได้รู้ไงว่าเออครบหรือยัง
ไม่ได้ไม่ได้ป๊อปกับแหม่มไม่ได้เที่ยวเลยนะไม่เคยรู้เรื่อง
ใช่
นี่พาผู้สูงอายุ มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์คูบัว เออหวัดดี
เราผลิตเองจำหน่ายเองแล้วก็ขายเองนะครับ ก่อนจะเชื่อในสิ่งที่ผมโฆษณาอย่าเพิ่งศรัทธาในคำพูดลองเข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง เป็นติดไม้ติดมือของขึ้นชื่อถิ่นไทย มีความคิดที่จะสร้างกาด
มากินที่คูบัว
นะครับโดยเฉพาะพระสิ้นจิ้งจกจำหน่าย
เที่ยวตลาด
ก็ถือว่าได้รับ
เที่ยวตลาดคูบัว
ผลตอบแทนมาอย่างดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จกับการกำเนิดเกิดกาดวิถีชุมชนคูบัว
มาดูอาหาร
ก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านเลยนะฮะ
ปลาหวาน
ในนามกาดวิถีชุมชนคูบัว อีกหนึ่งจุดนี่ก็คือ จุดหล่อเทียนนะครับ
อันนี้ใช้อะไร
ร่วมหล่อเทียนพระพรรษากับทางวัดเสริมต้นที
อะไรนะหัวปี หัวปีทำกระทง
ตามวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะครับ
อ่า ใช้หัวปีทำกระทง
อยู่ปากทางเข้านะครับ หล่อเทียน
เป็นของที่ว่าพอเรา
ตั้งแต่ อำเภอชุมชน
ทำแล้วเราก็ทิ้งทิ้งทิ้งแต่ทางนี้เขา
ร่วมหล่อเทียนพระพรรษา
รู้จักเอามาทำมาดัดแปลงอ่า
พรรษาก็
มีแปลกๆใหม่ๆมา
เนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
ต่อไปนี้เราที่บ้านก็ไม่ต้องใช้จานแล้วเวลากิน
กรกฎาค
อ๋อหัวปีเขาใส่
หัวปี
มเทียนพระพรรษาที่ส่องแสง
ใส่อะไร
<laughs> ทำกระทงหัวปีทำกระทง
สว่าง จะได้วัด เดินมาทางด้านเขตได้เลยนะครับอยู่ปากทางเข้าและอีกหนึ่งจุด
เอากินข้าวเหนียวของท่านนายกอร่อยกันเลยนะ อิ่มไปอีกมื้อหนึ่ง
ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านเลยนะครับที่ร่วม
นี่
อิ่มไปอีกมื้อหนึ่งแล้ว
ด้วยช่วยกันหล่อเทียน
แจกแล้วแจกอีกเนาะ
กระทงหัวปีใส่ผัดไทย
แจกแล้วแจก
อ๋อ
แล้วใจทำ
อีก
แจกแล้วแจกอีก
ไม่
อ่า
เดี๋ยวห้าสิบบาทไปซื้อน้ำ
กินนะไม่กินอะไรอ่ะ
ป้อมมาป้อมได้อะไรข้าว
อยากได้จะรู้
อ่าต่อแถวรอน้ำกัน
อยากได้จะรับ สัมผัสบรรยากาศที่นี่ ทุกเสาร์อาทิตย์เที่ยง
ระหว่างรอก็กินหมูย่างไปด้วย
วิถีชุมชนคูบัว
เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลา เรียนไปไอ้ก็ซื้อไปฝาก ค่าที่เขามาบอกดิ
เสียสี่ร้อย ลำไย
น้องมารออะไรคะเนี่ย
รอน้ำค่ะ
ที่เวรแพ้เหนื่อยรบกวนเสียงตรงทีระเบียบ
ทานผัดไทยยังคะผัดไทยอร่อย
ได้จ้ะ
ลำไยไม่ใช่หวยอ่ะ
ขอแก้หวยแก้ว
ลำไยค่ะ
นี่น้ำพริกน้ำยา น้ำยากะทิ
ตอนนี้สะดวกให้นั่งนะครับนักท่องเที่ยวต่างๆปูให้บริเวณที่โล่งๆ
สามสิบบาท ห้าสิบบาท
นั่งตรงนี้ก็ได้
นะครับนั่งพักผ่อน
เออ นั่ง
ตามอัธยาศัยเลย
ร้านยังมาไม่ครบประเด็นเช้าเกินหรือเปล่า มันยังมี ไปตรงนั้นเหรอฮะ
เออ
นั่งกันนั้นเขามาบอกกันเดี๋ยว
ที่นั่งด้านหลังได้นะคะ ที่นั่งมีค่ะ
อ่ะไป
โต๊ะ โต๊ะยาวๆอะค่ะ นั่งได้เลยค่ะ ขนมจีนอร่อยนะคะ น้ำยาร้อนๆเลยค่ะ
ต้องมีผักบุ้งต้มซะหน่อย ไม่มีผักบุ้งต้มกิน
มีหัวปีค่ะ ผักบุ้งต้มแถวนี้เขาไม่ค่อยนิยมค่ะพี่
อืม อืม
ถั่วลวกอีกก็ไม่ค่อยมีคนกิน
อ๋อ วันนี้จังหวะมากับผู้สูงอายุเลยก็ ต้องหัวปีนั่นแหละ แต่ดีนะทำขาวดีนะ
หัวปี
อืม ทำขาวดีจัง
ใส่มะนาวสดค่ะ
อ่า หาที่นั่งกินก่อน อ่า ไปหา
เดินดู
เออไปเดินดูก่อนแล้วเดี๋ยวอยู่ตรงแถวแถวนี้แหละ
กินน้ำพริกน้ำยาครับ น้ำน้ำพริก
น้ำพริก
เนอะ ไอ้ร้านที่ราชบุรีน้ำพริกอร่อย เหลือเนี่ยพี่กินแต่สามสิบบาท
กินน้ำพริกที่คูบัว พร้อมกับน้ำลำไย
ตอนนี้เราจะมาอะไรเนี่ยจิปาถสถานภูบัว
แอบพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
คูบัว
บัว เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนข้างนอก
เชิญครับอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวถอดรองเท้าแล้วของวางไว้นี่เด้อ
ค่ะ
นี่มาจากวัดไร่ขิงปะ
เราได้ขิงค่ะ
อ๋อ
ทางลงก่อนขึ้น ทางลงก่อนขึ้น อันนี้ก็จะเป็น
ต้องใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ที่วางหัวโขน ฮะ
ต้องใส่รองเท้า เอาแล้วเรามากันสองคนเหรอ นี่คุณลุงนั่งอยู่เจ้าหน้าที่ประสานงานมา คุณลุงนั่งสบายเลย โอ้คุณลุงนั่งมอง คุณลุงนั่งมอง
ระวังสะดุด
อืม อ่าเจอคุณลุง ขับ ขับรถสำล้อ คุณลุงชื่อ คุณลุงชื่อ พันเอกสมพงษ์พิบูลแถวคุณลุงคุณลุง คุณลุง พี่ อ่านี่คุณคุณคุณพี่ทำอะไรคะเนี่ย เย็บปักถักร้อย
ครัวโบราณค่ะ มีสวย
โบราณ
อ๋อเย็นเหมือนเด็กเลยนะ
อืม
ไปเข้ามาเห็นเป็นรูปเหมือนเตี่ยเลยนั่งนะ
ที่นั่งนั่งมองนั่งมอง โอ้กำลังประชุมกันอาจารย์
ถ่ายพระไว้ไอ้หม่อมที่แม่ไอ้ป้อมกิน
เอาพี่อะไร ไว้พักตรงนั้นนะ
ป้อมไปถ่ายว่า
ป้อมไปยืนไหมป้อม
ป้อมยืนอยู่คนละข้างกัน พี่ ครอบครัว ตายาย ตายาย
เหมือนคุณที่พึ่งที่เราไปดูกันที่นู่นน่ะนะ
นี่เดี๋ยวนี้เครื่องไอ้พิมพ์ดีดแบบนี้ไม่มีแล้วนะเนี่ย
ไม่มี
สมัยก่อนใช้
ใช่บางคนตอนเรียนต้องใช้นะตอนนั้นนะใช่ไหม
อ่า อ่า
อูที่เรามีของเยอะไม่ได้ถวาย
โทรศัพท์
ไว้ที่นี่เยอะแยะเลย
เป็นพิพิธภัณฑ์โทรศัพท์ไอ้วิทยุ อันนี้ก็ของเคยมีอยู่ เก่าๆทั้งนั้นเลย
บางคนรักษาสมบัติของเก่าไว้นะเอาไว้เวลา มีราคาไปแล้วไง พิพิธภัณฑ์กูบัว พระเกจินั่นเลย
อันนี้ก็ได้มา
พระเกจิอาจารย์
ดูพิพิธภัณฑ์ครูบัว ก็มี คุณลุงลุง มากมายอยู่ในนี้ อย่างเช่นอาจารย์ พิสิทธิ์ขำแก้ว หรือว่าอะไร พันเอกพิเศษอนัท
ที่ที่โอเค
นี่เป็นเลขา นี่เรียกอะไรคัมภีร์
ประชุม
คัมภีร์
ประชุมที่องค์
หนังสือ หนังสือนี่ อันนี้ไงกรุณา
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
ข้างบนมีที่เหรอ คือต้องไปลงใช่ไหม
สิบเอ็ดขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นจะมอง
โอ้มีไฟติดด้วย นี่
มันจะตีขึ้นมาเนี่ย
นี่กำลังหุงข้าวอยู่พอดีเลย
เฮ้ยไม่มีไฟติดเลยพี่มาดูสิหุงข้าว
กำลังหุงข้าวทำกับข้าว
ใช่
โอ้เหมือนบ้านเราเปรียบเลยพี่เหมือนสมัยแม่เราเปรียบเลย
ติดไฟละละพี่ก็ติดไฟ โอ้โหไฟฟืนแดง
วันนี้เปิดแอร์ด้วยนะ
แอร์เย็น
อ๋อนี่กำลังคลอด
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกเดี๋ยวมันออก
นี่ไงกำลังคลอดแม่มาดูกำลังคลอดนี่
พี่มาดูเด็กคลอดลูก
กำลังคลอด
โอ้ย
อยู่ไฟกำลังคลอดทำคลอดอยู่หมอตำแย
ดูสิ ลูกล่าคนสุด
ผู้ชายด้วยเอ้ยน่ารัก
ลูกคนสุดท้อง
อืม
ลูกล่า
อยู่ไฟดูอยู่ไฟ
อืม หมอตำแย
ดูทำเหมือนเท่เลยอ่ะดูดิ พี่มาถ่ายนี่นะ
แล้วตำแยเหรอฮะ
หมอตำแยดูยังถ่ายยัง
หมอตำแยผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
อุ้ยเด็กออกมาแล้ว
นางยมเลย อันนี้เขาเปิดเพลงใช่ไหม นี่
อืมนี่มา
มาขับรถเบนซ์เนี่ย
หำหำหำเหมือนไหมเนี่ย
อ่ะขับรถเบนซ์ขับรถเบนซ์
แต๊เลยแต๊เลย
ระวังหมากัดเด้อ
มีหมาด้วยเหรอ
เนี่ย
ทุกคนเนี่ยสมัยก่อนใช้เนี่ยโม่แป้ง
อืมใช่สมัยก่อนเออนะ
เอ๊ะแม่เคยมีไหม
มีใครเอาไปด้วยไอ้กวาง
เหรอ
หมากัด
เหรอ แม่ก็เคยมีเนี่ย
มี ของแม่โมหินด้วยนะ
เออ ลองหมากัด
นี่ถ่ายนี่หน่อย พี่ปีถ่ายพี่ปีส่งให้หนูด้วย
คนจะถ่ายไหนไม่ได้ถ่ายให้
แม่ไม่ได้เอามา
ไม่จะถ่ายไหนเนี่ยมันกล้องแบบนี้ไงเดี๋ยวส่งให้
อ๋อไม่เป็นไรเราให้เขาถ่ายบทนะ มีรถด้วยรถ พิพิธภัณฑ์ รถ มีฟางรูปข้าว
ห้องน้ำ
เมื่อกี้เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็ได้เออเนี่ย
ห้องน้ำสมัยก่อน
เข้าได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
อืม เขาทำให้ดูหมดเลยนะ นี่ไงบอกว่า
ได้เขามีรองท้องรองเท้าให้นี่ไง
เดี๋ยว แต่เราไม่เข้า
แต่เดี๋ยวไปเข้าข้างนอกเถอะ
เออไปเข้าข้างนอกอ่ะ
อืม
นะ เข้าห้องน้ำ พูดถึงว่าคุยกันว่าห้องน้ำมี เจ้าคน มันก็ออกเลยเนี่ย
ขายทุกครั้งเจ้าบังแดดกันฝน ได้อย่างพอเพียงเจ้าไม่เลี่ยง เจ้ามีคน
เหรอ
และเป็น
ก็มาดูการทอผ้า
ปรับ
อืมทอผ้า สมัยคุณยายสุขคำแก้ว คุณยายกำลังทอผ้า อันนี้ก็จักร อยากอย่างสมัยก่อน ที่เขาใช้กันแต่สมัยนี้เขาจะใช้เป็นอะไรนะ เป็นจักรอุตสาหกรรมกันหมดแล้ว อันนี้ตัวอย่างผูกทอผ้าจกสำหรับใช้เป็น ตีนซิ่น
จากคนชอบจากอะไรอย่างเงี้ย
คุณยายคำเมาละหง
อย่างเงี้ย
กำลังทอผ้า จก
แม่แม่ก็ใช้งี้แบบนี้แม่ก็ใช้แม่
ตีนสิ้น อันนี้สีจากเปลือก
เอาอะไรนะเอา เอาโคมมาขายเป็นโต๊ะอาหารก่อนนะ
เปลือกเพกาเมล็ดไม้
โต๊ะอาหาร
สีจากไม้ฟาง
เอาหัวออกไปเอาหัวออก
สมัยก่อนก็จะใช้สีจากแอร์พวกต้นไม้อะไรแบบนี้แหละ เป็นพืชที่ใช้ย้อมสีเส้นใยสีธรรมชาติ
ผู้หญิงสมัยก่อนก็จะแบบนี้นะ
เอา แล้วก็ไป เสร็จแล้ว อันนี้ขนเม่นใช้สำหรับควักจกเส้นด้าย มามัดขัดเส้นด้ายยืดให้เกิดสาย แค่เดินด้าย แค่เดินด้ายใช้สำหรับเรียงด้วยเส้น ยืน กวักใช้สำหรับเรียงด้ายด้วยเส้นยืน
ไม่เกี่ยวกับเออเกี่ยวกับทอผ้าไหมโดยเฉพาะเลย
อันนี้คือ การกำเนิดลายผ้าจกบ้านครูบัว ชื่อลาย แคท แคทลาย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกต้นแคลายเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองห้าสามสี่ เนื่องในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดศูนย์สืบทอดศิลปะ ผ้าจกราชบุรี อันนี้เราก็พามาขึ้นมาชั้นสองแล้ว มาดูศิลปะการทอผ้า นี่เดี๋ยวเราก็จะดูไปเรื่อยๆ ผ้าไหม ผ้าไหมครูบัว ก็จะมาหาซื้อกันไง เพราะว่ามีชื่อ ตอนนี้มาแวะที่แรกเลย แล้วก็จะ ซื้อถือของลำบาก ตอนนี้ก็ถึงอุทยานเขางูแล้ว เตรียมตัวลง อ่ะ เตรียมตัวลงได้
ระวังลิงนะคะ
อ่ะ ผู้สูงอายุลงมากันได้แล้ว อ่ะ จอดกัน สิบสี่คัน พา ผู้สูงอายุเข้ามาที่อุทยานเขางู อ่าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ร่มหน่อย อ่าไประวังนะเดินมันจะเป็นทางลง ระวังหน่อย
เชิญเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆไปเพราะว่า
ค่อยๆเดิน นั่นนะคะจะจะลงไปทางนู้นจะมี อันนี้ก็ถึงอุทยานเขางูอ่ะป้าค่อยๆลงค่ะนั่นน่ะค่อยๆเดิน มันจะมีไอ้โขดหินนั่งถ้าไปตรงนั้นน่ะนะมันจะมีที่นั่ง อ่าค่อยๆเดิน อ่ามีมีร่มๆด้วย
สวย
จะจะลงเรือก็ได้นะมันจะมีเรือเรือถีบเรือถีบ
เออได้ถีบน้ำนะ
อ่าเออเรือถีบน้ำ
แบบที่ที่นู่นที่สัมพานสีสัมพานเห็นไหม
ใช่แล้วก็ซื้ออาหารให้ปลา
ลงเรือ
<laughs> ถีบไปถีบมาว่ายน้ำไม่เป็นเพื่อนไม่รอแย่เลย
โอเค
สุดยอด โอเค
วันนี้มาเที่ยวอุทยานเขางู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ค่ะ
สนุกมากอืมสวยสวย
สวยค่ะสวยค่ะสนุกค่ะ สวยค่ะมีความสุขค่ะยอด
บรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศดี
โอเค
อ่าบรรยากาศดี
เราจะถ่ายเดี่ยวไหม
อ่า อ่าไปเข้าแถวทีละคนอ่า
ยอดสุดยอดชอบมากเลย ชอบวิวภูเขาแบบนี้สวยมากเลย ประทับใจมากจริงชอบเหมือนอยู่เมืองจีนเลย
<laughs>
<laughs> ดูดูหนังจีนมาก
นู่นไงจะลงเรือกันไหมนั่นน่ะเรือเรือถีบน่ะ
ไม่ต้องไปเมืองไม่ต้องไปเมืองจีนเลยนะคะ มาที่นี่ได้เลย สวยมากเลย
เนี่ย มานี่ก็ประทับใจเหรอ
ไม่เคยมาเลยครั้งแรกในชีวิตเลย
<laughs>
สุดยอดโอ้โหสุดยอดเลย
ตรงนี้จะไม่มีลิงถ้าลิงนี่มันจะอ้อมเขาไปอยู่ตรงนู้นอ่าตรงนั้นลิงจะเยอะตรงนี้จะไม่ค่อยมีหรอก
เหรอ เหรอ ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยมา
เราเป็นคนราชบุรีแต่เราก็ยังมาราชบุรี
<laughs>
พอขึ้นไปตรงนั้นนะเจอลิงแน่ๆค่ะ
สุดยอดเลย ร้านอาหารเหรอเขาอ้อมทางนู้นมีลิง
ข้างบนภูเขาว่าลิงจะอยู่
อ๋อเขาเดินไปไง
เดิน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 ไปเนี่ย
เดินได้ค่ะเดินมีทางเดินขึ้นค่ะ
แต่ถ้าเผื่อไปลิงอ่ะทางนู้นอ่ะมันต้องนั่งรถอ้อมภูเขาไป
อ๋อ
ดีนะคะมาตรงนี้ไม่เจอลิง
เจอก็เท่านั้นแหละไม่เบื่อแล้วเมื่อก่อนอ่ะมาบ่อย
เหรอ
แต่มาบ่อยหาลิงเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วมันมันแกล้งไงมันแกล้งเราไง
มาบ่อยหาลิง ป้อมมาบ่อยหาลิงเมื่อก่อนก็ของไม่ลิงกินนะ
ฮะ อืม ใช่
ป้อมก็เอาของไม่ลิงกินทุกอาทิตย์
แต่ แต่เดี๋ยวนี้มันแกล้งเราเราก็ไม่ค่อยไปหามัน
สุดยอดเลย
นี่เราต้องยืน
นี้มีโอกาสมา ทางเทศบาลพาผู้สูงอายุมาก็ได้มากราบไหว้ พระใหญ่
มาแล้วเอาให้คุ้ม
เอออันนี้หนูไม่เคยมา
คุ้มไหมบรรยากาศดีนะลมพัดเย็นดิ
องค์ใหญ่มาก
บรรยากาศดี
สูงมาก
อันนี้ก็มาวัด หลวงพ่อใหญ่ นี่ก็มาวัดหนองหอย มาไหว้เจ้าแม่กวนอิม อันนี้คือจระเข้ที่เขาเอาไว้ ขู่ลิง เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมอันนี้ก็คือวิวสวยๆวัดหนองหอย นั่นมีลิงอยู่ตรงนั้นสองสามตัวไม่กล้าเข้ามายุ่งหรอกเพราะเอาจระเข้มาขู่ <laughs> จะมีลิงอยู่ในนี้
เยอะนะ
อืม นี่ นี่ก็มาถึง วัดถ้ำน้ำ
ดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เข้าแถวซื้อดอกไม้ธูปเทียน
เทียนพวงมาลัยหยิบเลยครับไม่ต้องเลือกหยิบได้เลย
ดอกไม้ธูปเทียนจุดด้านนอกนะคะ
หยิบได้เลยครับเหมือนกันหมดไม่มีเทียนค่ะใช้ธูปค่ะ
นี่ไงตู้อยู่นี่ไงแหม่ม
เคยลงไปแล้วมาหลายรอบแล้ว
ฉันยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาเอาเอา อันนี้สามห้องสงสารนะเนี่ย
<laughs> เดินในอะไรถ้ำถ้ำน้ำวัดถ้ำน้ำแสงสี แสงสีใช้ได้เลย
มีพัดลมเปล่าไม่มีนะ ลมเย็นมาก
ถึงแล้ววัดถ้ำน้ำ
รอยายก่อน
เดี๋ยวลงไปต่ออีกแล้วข้างล่าง เข้ามาถึงถ้ำน้ำฝนข้างนอก ตกพอดีเลยต้องมาอยู่ในถ้ำกันละ
ฝนตกแล้วน่ะ
ตกตกหนักด้วยข้างนอก
ฝนตก
ไปไหว้ตรงอ๋อ ไปไหว้ตรงนู้น อ่านี่ นี่ก็ เป็นถ้ำที่ว่ามีน้ำ
ขอสามตัว ห้า
ขอมาก เราปีเดียวกัน ลูกขอมั่งเถอะ ได้แล้ว เราก็มังกรนะช่วยมังกรด้วยกันนะ
แม่พญานาค
ได้เลขอะไร
สองตัวดิ
โอ้โหอย่างใจคิด
ฮะ
เก้าเก้าหก
เก้าหกอ้าวมาจากไร่ขิงไอ้เรือเลยพอดีเลย
ขอชมความปรารถนาแล้วนะ
เรือที่จอดไว้วัดไร่ขิงอ่ะ
ไม่มี
ยังยังไม่เคยออกเก้าหกยังไม่ออก เข้ามาในถ้ำนี่ก็ลึกเหมือนกันมีกระได
ไก่มันขึ้นไปถึงอ่ะ
อันนี้ถ้ำพญานาค
กอดลาไว้นะ
เพลิดเพลินเพลินเที่ยวกัน
เออเพลินเพลินเดินงานวัด
อืม
ไหนวะ
เราเหลือสองคน
แล้วเป็นเป็น
หินย้อย
เออเป็นหินโหสวยน่าดูเลยเนี่ย เนี่ยสวยมากเลยเลยสวยสวยมากเลย
อยู่ข้างในนี้ไม่ได้ยินเสียงฝนเลยนะเนี่ย
โอ้ได้ยินเสียงฝนก็คงไม่ได้แล้วมั้งนะ
ก็ว่าเอ๊ะมันหายตกหรือยัง
ฝนตกแค่ไหนอะก็มดด้านอยู่นี่กันนะ
ไม่ตกแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ยินเสียง ไม่ตกแล้ว แต่นี่เงียบสนิทเลยนะ
เงียบสนิทเลยใช่
ก็ตอนนั้นฝนตกปุ๊บก็เลยรีบวิ่งเข้ามาเลย
ได้ยินเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงสงสัยฝนนะฝนยังไม่หยุดเห็นไหมยืนออกันเป็นแถวเลย ถ้าฝนนั่นมันก็เออแต่อยู่ในนี้นี่ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ยังมีอยู่ เพราะเมื่อกี้ตอนเราเข้ามานะ
อ่าใช่
ทั้งลมทั้งฝน ตอนนี้น่าจะเบาลงหน่อยแต่ว่ายังมีอยู่ ได้ยิน
ฝนยังไม่หายไปเดินเข้าถ้ำพญานาคก่อนยังได้เลย ฝนยังตกอยู่ใช่ไหมเจ๊หมวย
ตกเขาถึงต้องยืนรอ
อ๋อยืนรอจะไปเข้าถ้ำพญานาคกลัวไม่ทันไงเห็นข้างในนี่เงียบสนิทเลย
ในเงียบเลย
ไปดีกว่าเดี๋ยวน้ำล้นถ้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ำไปขึ้นรถเดี๋ยวเรียก
ไม่มันเม็ดใหญ่เห็นไหมเนี่ยเยอะเลยอ่ะต้องยืนตรงนี้
อยู่ตรงนี้นะ
มาทางนี้เดี๋ยวก็ชนตกน้
ไม่ใช่สิบเอ็ดคนเชียงรายแน่
ำไปเดิน
ไม่ใช่สิบเอ็ดคนเชียงรายนะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะมันมาเป็นร้อยคน
สามร้อยถึง
เป็นร้อยคนอันนั้นสิบเอ็ดคนเชียงรายนะคะเดี๋ยวต้องมาดานน้ำมาไกลค่ะ สิบเอ็ดและสิบสาม
สิบสามหมูป่าแต่ไอเราไม่ใช่หมูป่าแล้ว กวาง
ไอเราอะมันโดน
ชลา
ไม่ต้องกลัว
มาดูค้างคาวที่วัด เขาช่องพาน กำลังออกมา
สำหรับพี่น้องก็พาครอบครัวมาวันอาทิตย์นะเดี๋ยวก็อาจจะไปพักผ่อนอยู่แถวๆนี้ก่อนในละแวก ที่ท่านจะมีจุดหมายปลายทางอยู่แถวนี้บ้านใกล้หรือมีญาติหรือว่าจะไปพักผ่อนตามที่สอดท่านอาจจะอยู่ตามที่สอดเอาก็ตามสะดวกนะพี่น้องนะที่พักที่เยอะนะ ใกล้ๆนี้ก็มีเยอะแยะนะครับที่พักถ้าไม่รีบกลับก็พักที่นี่สักคืน รีสอร์ทอยู่แถวใกล้ๆวัดนี่นะเยอะแยะ เออ ก็ หาที่พักผ่อนได้นะไม่ต้องไปที่ฝนตกที่ไปกลางค่ำกลางคืนขับรถมีผู้สูงอายุขับรถก็น่าเป็นห่วง ขับ